วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ป้ากาจะมาบอกเล่าประสบการณ์ของโรคที่เกิดกับตัวของป้ากาเอง ซึ่งป้ากาคิดว่าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันชื่อว่าโรคนั่นคือโรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน ที่เรียกว่าโรคเวียนหัวขณะเปลี่ยนท่า หรือโรคนิ่วในหูชั้นใน มีสาเหตุจากการเสื่อมถอยของอวัยวะภายในหู ซึ่งมักได้ในผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีอาการเวียนหัวศีรษะบ้านหมุน ในขณะที่เปลี่ยนท่าพบบ่อยที่สุดในผู้สูงอายุ ซึ่งโรคนี้จะเป็นตะกอนแคลเซียมที่สะสมอยู่ภายในบริเวณของอวัยวะการทรงตัวของหูชั้นใน เมื่อมีการเคลื่อนไหวของศีรษะ ก็จะเกิดอาการกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนที่ของตะกอนแคลเซียมนี้ ซึ่งการเคลื่อนที่ได้เมื่อน้ำในหูชั้นในมีการเคลื่อนไหว จึงมีผลกระตุ้นให้อวัยวะการทรงตัวทำให้เกิดการเวียนศีรษะและบ้านหมุน โดยจะเกิดแบบทันทีทันใดภายในหนึ่งนาที แล้วอาการนั้นก็ค่อยๆหายไปเมื่อเราหยุดขยับ แต่หากเราขยับหรือเคลื่อนที่ในศีรษะ อาการนั้นก็จะกลับมาอีกที ซึ่งอาการเวียนหัวบ้านหมุนจะมีอาการของคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย แต่โรคนี้จะไม่พบอาการหูอื้อตาลายมาประกอบ รวมถึงอาการสูญเสียการได้ยินจะไม่มี ซึ่งการรักษาของโรคนี้ยังไม่มียาที่รักษาโดยตรง แต่จะรักษาตามอาการที่คนไข้เป็น เพราะอาการของโรคนี้จะค่อยๆทุเลาลงไปภายในหนึ่งเดือน หากไม่มีการกระตุ้นให้เกิดอีกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่วิธีการแก้ไขโรคนี้ นั่นคือการทำกายภาพบำบัด เพื่อทำการเคลื่อนตะกอนหินปูนนี้กลับออกไป ซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด และได้ผลในการรักษามากที่สุด แต่ตัวของผู้ป่วยเองก็จะต้องมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้อีก นั่นคือ สามอ ซึ่งตัวป้าการนำมาใช้แล้วได้ผลดี จึงได้นำมาบอกต่อ นั่นคืออที่หนึ่ง อาหารที่ถูกหลักโภชนาการห้าหมู่ ควรรับประทานอาหารให้ถูกต้องเหมาะสมกับช่วงวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ หลีกเลี่ยงมัน หวาน เค็ม รสจัด ส่วนอที่สองนั่นคือการออกกำลังกาย ผู้สูงอายุอย่างเราๆควรหมั่นออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้มีความเข้มแข็ง สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนอที่สามนั่นคือการไม่อดนอนหรือการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอต่อร่างกาย ผู้สูงอายุอย่างเราๆควรนอนไม่เกินสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่ง แล้วควรมีการงีบหลับตอนช่วงบ่ายๆสักหนึ่งหรือสองชั่วโมง จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ป้ากาได้ทดลองกับตัวเองแล้ว โรคนี้หายไปอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ได้ สองถึงสาม เดือนแล้ว ลองดูกันนะคะ